นาสะนอนฟุ้งซ่านอยู่ที่เตียง เขาเพิ่งแต่งงานกับหญิงสาวไป หมายความว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ห้องนี้ และจะจับเธอเท่าไรก็ได้ นาสะยังไม่ได้เตรียมใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน2ต่อ2เลย ห้องนี้ก็มีแค่เตียงเดียว เตียงมีความกว้างแค่ 80 เซนติเมตร ถ้าจะนอน2คนก็ต้องนอนหนุนแขน เขาเลยทดลองนอนกับหมอน แต่สึคาสะว่าแบบนั้นนอนไม่สบาย ทำให้นาสะเขินหนักมาก เธอเคาะประตูแล้ว แต่นาสะไม่ออกมาเปิด และอีกอย่างตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วย การกดกริ่งอาจรบกวนเพื่อนบ้านได้ สึคาสะไปเอาสัมภาระมา เธอฝากไว้ที่ตู้ล็อกเกอร์หยอดเหรียญ แต่ถ้าจะนอนที่นี่มันมีฟูกแค่อันเดียว เธอจึงคิดว่าจะไปนอนพักที่โรงแรม เธอแค่ล้อเล่น เพราะเธอคือภรรยาของเขา เพราะฉะนั้นเธอไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ เมื่อดึกมากแล้ว เธอก็ขอตัวออกไปหาโรงแรมนอน นาสะก็ตามออกมา เราจะไปซื้อฟูกกันทั้งสองก็มาที่ห้างดองกิมาดูฟูก นาสะจะเป็นคนจ่ายเอง นี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกจากสามี ฟูกที่ทำมาจากขนสัตว์ปีกจะเรียกว่าฟูกขนนก ถ้าหากด้านในยัดขนอ่อนมากกว่า 50% จะเรียกว่าฟูกขนห่านหรือฟูกสัตว์ปีก แบบอันที่กลับคืนสภาพเดิมได้เรียกว่า Memory Foam ผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ ฟูกร้อนได้เพิ่มทัวมารีนลงไปผสมกับผ้าฝ้ายทำให้สามารถเพิ่มความอบอุ่นขึ้น และนี่ก็คือเดทแรกของคนทั้งสอง เมื่อกลับมาที่บ้านทั้งสองก็ลองปูฟูกกัน สึคาสะถูกใจมาก ถึงเวลานอนแล้วที่นี่ไม่มีห้องอาบน้ำและไม่มีอุปกรณ์ของใช้สำหรับค้างคืน ก็พวกแปรงสีฟัน กิ๊บหนีบผม และก็อะไรอีกหลายอย่าง ชุดชั้นในก็ด้วย ทั้งสองจึงออกไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อด้วยกัน เมื่อกลับมาถึงบ้าน สึคาสะเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังประตู เธอเปลี่ยนเป็นชุดนอนที่เพิ่งซื้อมา นาสะก็เปลี่ยนเป็นชุดนอนบ้าง สึคาสะมัดผม เพราะว่าปล่อยผมแล้วนอนไม่ถนัดจะทำให้ผมเสียด้วย ภรรยาของผมน่ารักมาก เมื่อปิดไฟนอน แสงจันทร์อ่อนๆสาดส่องไปบนตัวของเธองดงามราวกับงานศิลปะ ใต้ความงดงามของเธอนั้น นาสะไม่มีทางหลับลงแน่ สึคาสะก็บอกฝันดีนะ คุณสามี คืนนั้นนาสะนอนไม่หลับใจมันเต้นตึกตึกตักตักจะเวลาตีสองหรือตีสี่ก็ไม่ต่างกันสักนิด เสียงลมหายใจเปลี่ยนไป สึคาสะคงนอนหลับสนิทแล้ว เธอนอนดิ้นมาก ผมที่มัดไว้ก็หลุดออกมา นาสะตั้งใจจะไปห่มผ้าให้ ใจอยากจะเข้าไปกอด อยากจะเข้าไปจูบราตรีสวัสดิ์แต่ว่าถ้าจะต้องจูบจริงๆ ครั้งแรกก็ควรจะเป็นตอนที่เธอตื่นจะดีกว่า สึคาสะนอนละเมอลุกขึ้นมาไปดื่มน้ำแล้วเข้ามากอดนาสะ หลับอยู่อย่างนั้นแย่งผ้าห่มของเขาไปทำให้เขานอนไม่ได้ห่มผ้าทั้งคืน เช้าวันต่อมาสึคาสะถอดเสื้อผ้า นาสะจึงห้ามไว้ เดี๋ยวก่อน ผมยังอยู่ตรงนี้ ถ้าถูกมองในส่วนที่สว่างแบบนี้สึคาสะรู้สึกอายนะ นาสะจึงออกไปจากห้อง สึคาสะเปลี่ยนชุดมาใส่ผ้ากันเปื้อน ตอนนี้เราทั้งคู่ต่างก็นามสกุลยูซากิแล้ว เราควรจะมีคำเรียกชื่อของกันและกัน เธอจะเรียกเขาว่านาสะคุง เขาก็จะขอเรียกเธอว่าสึคาสะจัง เธอก็หน้าแดง แล้วตอนนี้ก็จบลง